หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขที่ออก หนึ่งศูนย์ห้าเก้า
สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ผมอยู่ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้บ้านโนนสามัคคีตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้พวกเรากำลังลุ้นรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะครับ อยู่ที่ปู่องค์ดำครับ เรามาลุ้นด้วยกันนะครับ วันนี้ครับ
เอ๊ะเอา
นี่นะครับ
สองลางก็เด้อ
ท่านผู้ชม
หรือเก้าเจ็ดก็ได้
มาลุ้นด้วยกันนะครับ เยอะมากที่ตำหนักปู่ใหญ่ครับ ตรงปู่องค์ดำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยูทูบเบอร์ครับ อาจารย์ยังไม่มานะครับ เรารอลุ้น อาจารย์จะมาตรงนี้นะครับ
สวัสดีหนึ่ง
นี่อาจารย์มาแล้วนะครับนี่ครับ เห็นหรือยังครับ เห็นอาจารย์หรือยังใครที่บอกว่าไม่เห็นอาจารย์ตอนนี้อาจารย์มาแล้ว มีมีกระติบข้าวเหนียวแล้วก็ มะขามสุกครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบ่าวเท่ากิจอาจารย์นอตตี้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ ช่องบ่าว
ครับอาจารย์น็อตตี้ครับกำลังไหว้ปู่ครับ ลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เน็ตไม่ดีนะครับขาดขาดหายนะครับจะได้
ครับ
จะได้ลุ้นหรือเปล่านะครับเนาะเน็ตก็ไม่ดีนะครับ
เนี่ย อาจารย์น็อตตี้ แกะมะขามให้ปู่ละข้าวด้วยหนึ่งคำข้าวเหนียว กับมะขามนี่ ปู่ยิ้มแล้วนะครับ เนี่ยได้กินมะขามหวานกับข้าวเหนียว
เอาพร้อมฟังเสียง
ครับกองเชียร์กองลุ้นนะครับโบแดง
กลุ่มบัวแดง กลุ่มบัวแดง
นี่ด้านหลังก็ นั่งกันไปจนถึง โน่นครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับนี่โบแดง นั่งอยู่ทางนี้
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ทางโน้นก็ยาวไปทางโน้นนะครับ
เลขที่ออก
โอ้สามตัวแล้ว
ผู้ใด
หนึ่งเก้าหก
โอ้
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหกตรงๆเลย
หก ฟังอีกครั้งนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รางวัลเลขท้ายสาม
หนึ่งเก้าหก
เฮ้ย
ตัวครั้ง
หนึ่งเก้า
มันเราจะมี
ที่หนึ่ง
หกมา
ว่ะ
เลขที่ออก
แล้วมาแล้ว
หนึ่งเก้า
มีแล้วดิมีแล้วมีแล้ว
เออมีแล้วหนึ่งเก้าหก
มีแล้ว แม่ เราแน่นอน
เลขท้ายสามตัว
ต่อไปนะคะท่าน
หนึ่งเก้าหกเรา
หนึ่ง
ประธาน
แน่นอน
เก้าหก
กรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
มาแล้วเด้อเอาแล้วเด้อ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
ได้เฮแล้วนะครับท่านผู้ชม
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัว
ฮะ
เอา โอ้ได้เฮแล้วนะหนึ่งเก้าหก
พอแล้วบ่ ไกลละ
โอ้ยหนึ่งเก้าหก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ใจเต้นระรัว
หนึ่งเก้าหกครับผู้ชมมา แค่มาเปิดฉาก
สองตัวล่างแล้ว
เอาคือขั้นในตั้งตัวอยู่โอ้ยเน็ตตะลุดมาเลย
โอ
เน็ตพอดีเด้อ้เน็ตพอดีเด้อเน็ตอยู่นี่
ย
โอ้ย
พี่คอมเมนต์ก่อนพี่คอมเมนต์ก่อน
ไฟไฟผีนี่
อุ้ยคนเมืองบอกหลาย
ถึงไหนแล้วเนาะปะนี้เนาะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครั้งที่
โอ้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง
สอง
หืม
อืม
เดี๋ยวดูแล้ว
ห่วยห่วย
ใจเย็นบ่ใจเย็นใจเย็น
บ่ทันแล้ว
มันอันนั้นบอกเหรอมันล็อกบอกเหรอ มันล็อกว่ะ
มันล็อก
โอ้ยเครื่องมาได้
โอ้ผมบอกคนเมืองบอกหลายเลย
อืมอืม
อ่านคอมเมนต์นะคนเมืองพันสามหมดนะ
อ่ะไม่ทันเลยพี่น้องเอ้ย
นี่มันคนเมืองพันกว่าคนนี้นี่
ผมก็
นะ
ว่ามันเน็ตหลุดดู
สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อสวัสดีทุกท่านขอให้โชคดีนะครับ
นั่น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 
โอ้ยพี่อันพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
อ๋อเปิดได้ก่อน
เฮ้ยเปิดเปิดหานะ
เปิดใครมีเปิด
มีเครื่องเปิดก็มีเครื่องเปิด
บ่คืนได้ บ่คืนบ่คืนเลย
หกสามห้า
หกสามห้า
โอ้ยังมาหอดสองตัวมั้ย
เอาให้ทันเลขไทยด้วยเอาให้ทันเลขไทย
หนึ่งเก้าหกไปแล้วตัวหนึ่งคู่หนึ่ง
นี่คนเมืองหลายคนเมืองพันหาแหละสวัสดีทุกท่านนะครับบอก
นี่ได้
วินาที
สาธุเด้อ
วินาทีนี้
รางวัลเลขท้ายสองตัว
วินาทีนี้
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วินาทีนี้
เลขที่ออก
เยาว่ะ
วินาทีนี้
หก หนึ่ง
โอ้ยกลับหัว
หนึ่ง
หกหนึ่ง
ฟังอีกครั้งนะคะ
กลับ
รางวัลเลข
กลับหัวจริงๆ
หัว
ท้ายสองตัวงวดวันที่สิบเจ็ด
เลย
กลับหัว
มกราคมสองพันห้าร้อยหก
ต้องมี
เต่าหงาย
สิบเจ็ด
คนถูก
ท้องนก
เลขที่ออก
นี่นี่นี่อยู่ด้านหลังนี่ถูกนี่อยู่ข้างหลังถูก
หนึ่ง
นกหงายนกกลับหัว
เออ
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
เต่าหงายท้อง กลับจริงๆเลย
และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
อยู่ด้านหลังถูก กลับหัวกลับหัว
ไม่ได้มาคิดเลย
ต่อไปจะทำการ
บอก
เนาะเต่า
แล้
ออก
ก็กลับ
วจะ
รางวัลที่หนึ่งค่ะเงิน
หัวนกก็กลับหัว
เออ
รางวัลรางวัลละหกล้านบาท
เก้าหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลนะคะเงินรางวัลรางวัลละ
โอ้ยเสียดายเสียดายโอ้
หนึ่งแสนบาท
คนเมืองหลายพอมานี่สวัสดีทุกท่านนะครับเป็นไงเนาะ
กลับหัว
ผู้ใดห้องมาวะ
นั่น
กลับหัวนะครับ
เอ้าไม่เป็นไร
ให้มาดูทางนี้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่หนึ่ง
นี่คนที่ถูกรางวัลอยู่ทางนี้นะครับนี่นี่รางวัลที่หนึ่งมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกัน
ใจเต้นตุบๆอยู่
บ่าวทักครับ
เสียดายเหรอวะ
หกหนึ่ง
เออปู่สาธุเด้อสาธุเด้อปู่เด้อ
ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลัก ตกลงที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
โอ้ยเราก็ไม่ได้คิดเนาะ เต่าก็หงายท้องนกแก้วก็ห้อยหัว
ครับ นก กลับหัว
มีบอกหกบอกของเรา มีหกสองไง มีหกหนึ่งความเนี่ย
เลขวันครูสิบหกหกหนึ่ง
เออแม่นบ่
อืม
บอกให้ไอ้สมรักกี่หลีเราอยากได้สิบหกลายน่ะเห็นเนาะ
นั่นเนาะ
วันเกิดเราน่ะเห็นเนาะ
โอ้
เราอยากได้ลายมือน่ะดิ
มันบ่มันบ่ยอดมันบ่ยอด มันปกติ
เราอยากได้สิบหกลายเราอ่ะ
เสียดายเหรอ
ทายอยู่ของพ่อทายอยู่คนคือว่า คือว่าขึ้นสีแดงไม่ได้ทายเหมือนกัน
ชัดจริงว่ะ
อายุนี่มันอาจจะนี่
ไม่มีคลิปเลย
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
วันครูเออเลขวันครูอีหลีครับ หกหนึ่งหนึ่งหก
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
อาจารย์ก็ให้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเด้อมันกลับหัว เสียดายแถว
เขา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 วันนี้นกแก้วห้องกิ๊กๆอยู่นั่น
เข้าเข้าเลยเนาะ
นกแก้วห้องอยู่น่ะ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
แก้วก็ดีใจน่ะ
อืม
ได้หมายเลขหกนะคะ
รถเขาสามตัวเด้อ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะนางสาว วลี
อย่านะอย่านะอย่านะ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัล
อย่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทั้งหกหลัก
เงียบ
ตัวข่อยแล้วข้างนอกอ่ะ
อะไรวะ
รางวัลที่หนึ่ง
เอาเร็ว
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เก้า ห้าเก้าเก้า
เลขที่ออก
ห้าครับ สองนะ
หนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ดเก้า ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขที่ออก หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า โดยที่รางวัลที่หนึ่งนั้นมีจำนวนห้าสิบหกรางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ
สุดยอดสุดยอด
หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดเก้า เออ
และหนึ่งศูนย์ห้า
เจาะเลย เขาเจาะอาจารย์ร้องไห้เลยเห็นไหม ใส่โบเก้าวัน
รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม
บัตรไหนที่ลงเก้า
ที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยหมายเลข
อ่ะ
โอ้ย
มามาดีมา
เข้าเลขจ้ะ
เดี๋ยว
เข้า
พี่หอพี่หอ
เข้าเลขจอเราเลย
ผมพูดผมพูดกับจานบอลว่าหนึ่งไปแล้ว ผมบอกว่าเจ็ดเจ้าจะขึ้นบนนะครับเดี๋ยวมาดูย้อนหลังได้เลยนะ
โอ้โห
เฮ้ย
ล่างออกหกหนึ่ง
ตรงไหนที่ลงเก้าวะ
โอ้ย
ไหนว่ามันมีเก้าเว้ย